คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีวันนี้ชาวออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยอยู่กับน้องมหากันอีกแล้วนะวันนี้เราตามมากับเกม Songkran Splash นั่นเองนะก็เป็นเกมมาใหม่ทางค่าย PG แต่ว่าก็ใหม่เมื่อสงกรานต์ที่แล้วแล้วนะ ก็หลายวันมาละ แต่ว่าก็ยังเป็นเกมใหม่ที่ทาง PG เนี่ยเพิ่งออกมาล่าสุดวันนี้ยังไม่มีเกมมาอีกนะทุกนะ ก็วันนี้เนี่ยตามอัตราการแตกหรือตามเวลาโบนัสของตัวกลุ่มมาเลยนะครับผมนะก็มีอัตราการแตกของสงกรานต์เนี่ยแจ้งเข้ามานะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปตามเนี่ยแนะนำว่าดูในตัวกลุ่มก่อนจะไปเล่นตามผมนะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยมาจัดกันทุนน้อยมากๆนะใครที่สนใจเข้ากลุ่มเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไปทุกคนทุนน้อยของเรา นี่50 บาทโอ้โหปากเนี่ยบอกว่าทุนน้อยเล่นยากเล่นยากนะนะก็ยังจะเล่นกันอยู่ดี แต่มันเป็นสิ่งที่คู่ควรนะคือถ้าเราเล่นทุนน้อยแล้วมันแตกได้เนี่ยยังไงมันก็สุขกว่าแบบการเล่นทุนหนักแล้วแบบแตกไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ บรรยากาศจะออกง่วงๆหน่อยแล้วนะเสียงเกมนะไม่มีความตื่นเต้นเลยรอ combo ก็แบบป๊อแปะป๊อแปะน่ารักน่ารักไป แต่ถ้า combo หนักมาทีนึงเนี่ยผมเคยเล่นไปคลิปนึงแล้วนะโอ้โหเอาเรื่องนะแรงเอาเรื่องนะก็ปกติในเกมใหม่เนี่ยผมจะเล่นแล้วเล่นเลยครั้งเดียวจบแล้วนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยขอมาย้ำอีกรอบแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยสงกรานต์ มันก็มาดีนะเกมนี้นะแต่ไม่เชิงว่าจะดีที่สุดนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ ใครที่ไม่ลองเนี่ยไม่รู้จริงๆอะ ตอนนี้เหลือ20กว่าบาทแล้วอะ ก็เป็นปกติถ้ามันจะลง เดี๋ยวเริ่ม bet หนึ่งถอย bet หนึ่งดีกว่านะใจจริงๆเนี่ยอยากจะเล่นแบบ bet สอง bet สามนั่นแหละแต่ทุนเราไม่ไหวเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปฝืนทุกคนนะก็ค่อยปั้นทีละนิดทีละหน่อยไป เดี๋ยวจังหวะมันมาได้เดี๋ยวมันก็ได้เองอะถ้าจังหวะไม่ได้ก็คือเสียนั่นแหละคิดง่ายๆแค่นี้ทุกคนไม่ยุ่งยากไม่เครียด นะ เนี่ยเห็นปะ บอกแล้วว่า แหม นี่ขนาด bet หนึ่งแล้วนะถ้าเป็น bet สองนี่เกือบ เมื่อกี้เกิดการเสียหายไปจังหวะหนึ่งด้วยนะโทษทีนะทุกนะ ไปแล้วเอฟเฟกต์ผมไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมเวเงียบตอนแล้วล่ะเอฟเฟกต์ ปล่อย combo ไหลไปเรื่อยๆตรงนะ
เย้ เยี่ยมเลย
มายังเอฟเฟกต์มายังโอเคมาแล้วมาแล้ว นะเมื่อกี้เอฟเฟกต์หายแล้วนะ นี่เอฟเฟกต์มาแล้วมาแล้วไปกันต่อต่อไปเนี่ยขออนุญาตขยับไปเป็น bet 3เลยแล้วกันนะมันต้องมี bet วัดใจกันหน่อยเปิดเทอร์โบไป คือปกติเนี่ยเล่นแม่งเล่น bet อื่นแล้วแบบไม่มาจริงๆอะ เนี่ยอัพ bet สูงก็ไม่ได้ช่วยนะแต่ว่าถ้ามัน combo อะมันจะเป็นอะไรที่มันดีมากแล้วนะแต่ถ้าไม่ออกเนี่ยก็ทำใจไว้ก่อนตรงนี้บวกจากคูณมาเรียบร้อยครับเป็นไง7 บาทเข้าไปเน้นๆอะใช้ยังไงให้หมด เอาอีกดิ โอ้ยเอ้ยดอกนี้แรงอุ้ย195เรียบร้อยฮะ combo ตรงนี้ขึ้นมาละ211 บาท เดี๋ยวผมชอบตรงความเป็นเสียงภาคไทยด้วยฮะ มันจ้าบตรงนี้แหละนะฮะมันจ้าบตรงนี้แหละความหมูสับสมัยไหนวะเนี่ยจ้าบ ไป โอ้โหมาละ ปูน แต่ถามว่าตัวจ่ายมันมาดีไหมผมว่ามันก็มาดีแล้วนะ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นมากมายนะครับผม อ่ะ นั่นน่ะ ไม่จ่ายเว้ยเฮ้ย อันไหนเรียบร้อยโดนคูณ11เข้าไปก็66 บาทสวยๆไปเด้
เย้ สุดยอด
90 บาทสวยงามนะตรงนี้เนี่ยถือว่า combo เริ่มไหลละเดี๋ยวผมจะลองปรับไปเป็น bet สูงสักหน่อยดูแล้วกันถ้ามาก็ย้ำต่อแต่ถ้าไม่มาก็ถอย bet แค่นั้นเองนะ free game ตอนนี้เรายังไม่เห็นกันนะยังไม่เห็นแบบตรงๆชัดๆนะก็ต้องมารอดูนะว่าวันนี้จะเข้า free game สักกี่รอบ ไหล bet สูงไปเนี่ยใช่ว่าจะจ่ายดีเสมอรู้นะให้จำไว้นะว่า อุ้ย300มา310 บาทเรียบร้อยโดนคูณ11เข้าไปได้2 บาทเองอุ้ยนิดเดียวอ่ะ แต่คูณ13ก็ยังมีซ้ำให้อยู่เอาดิ แต่เสียงแตกนี่ไม่น่าเร้าใจแล้วนะ
สุดๆไปเลย
ถ้าเป็นเกมอื่นนี่บอกเลยว่าหูสนั่นนะทุกนะขี้หูนี่คือเดินออกมาเต้นได้ละ แต่ว่าเจอเกมสงกรานต์เข้าไปนี่บอกเลยว่าเหงานิดนึงนะเสียงตรงเสียงแตกนะไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยจะแบบแรงเท่าไหร่อ่ะมีก็มีจริงแต่ว่า มันไม่ได้ทำให้ตื่นเต้นเนี่ยเสียงเข้า scatter ดีอันนี้ดี แต่ไม่เข้าเนี่ยสิไม่ดี จ่ายรอบเดียวไม่มีตัวจ่ายแสดงว่ายังไม่ combo สุดนะ คือตอนนี้เนี่ยผมจะเน้นเป็นการ auto ซะส่วนใหญ่ที่เล่นบ่อยๆนะ มาหรือเปล่าวะ โอ้โหไม่ออกว่ะ เอาดิ เล่นเอฟเฟกต์มันเลยนะ โอ้โห ตัวจ่ายมาอยู่ไว้ได้อยู่ โอเค โอเคสวย หมาเรียบร้อย โอ้โห
เยี่ยมเลย
นะตะกี้อาจจะมีการรวนเอฟเฟกต์นิดนึง ไปต่อแล้วนะ bet 3 auto 30ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะคุณผู้ชมว่านะ เดี๋ยวเราลองอัด bet สูงกันดูบ้างแล้วกันรู้นะมาขนาดนี้แล้วเนาะ เฮ้ยสวยเอา free game มาแล้วดอกนี้ ไป เปลี่ยนเข้าไปดอกนี้ขึ้นมาที่600กว่าบาทแล้ว น่าจะพอไหลได้อยู่เดี๋ยวดูกันยาวๆแล้วกันว่า free game จะจ่ายมาเท่าไหร่อะ มา โอ้ยสวยเอ้ย เรียบร้อย โอ้ยตัวจ่ายผมว่า free game มันมาดีอยู่นะรอบนี้นะ72 บาทนะ combo เหลืออีกตั้ง8หมุนทุกคนตอนนี้จ่ายมา100กว่าบาทละ เดี๋ยวเราลองไปเล่น bet หนักๆดูสักรอบแล้วกันนะ9 combo คูณ17เข้าไปฮะคูณมันค้างแล้วนะคูณไม่ลดนะแต่ว่าถ้าไม่มี combo เนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงนะ โอเค รวมมันเยอะมากๆนะคุณ จ่ายไม่สุดแล้วนะรอบนี้
ต้องอย่างนั้น
ก็จบไป132 บาท ต้องไปลอง bet สูงดูแล้วกันนะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่น bet 20นะทุกคนนะ แต่จะกดไม่เยอะฮะเราจะเล่นกันแบบไม่เสี่ยงเนาะคือเล่นกันแบบพอดีพอดีแล้วกัน สวยฮะ158 บาท เนี่ย combo นอกมาดีจริงๆนะวันนี้นะน่าจะต้องเน้น combo นอกฮะ เดี๋ยวเราไปอัด bet สูงก็เน้น combo นอกแล้วกันเอา20ไปก่อน auto 10นำร่องไปฮะ เงียบ สูงก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปเดี๋ยวกดมือแล้วกัน ออกออกออก ไม่ออกว่ะ6 บาท กดสวย กดเบ็ด20ออก6 บาทนี่มันยังไงอะนะ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ สวย เอาดิ ไม่สุดอีกแล้วนะไปต่อ เรียบร้อยคอมโบออก หรือเปล่าคูณ8ตรงนี้40 บาทคอมโบไหลลงมาขอตัวสาดน้ำมาโอ้ยไม่ได้อ่ะเบ็ด10แล้วกันนะไม่งั้นจะไหลลงรัวเกินไปนี่ผมว่า ไม่น่าจะดึงกลับมาทันนะ ไล่ไป10ดีกว่าหายไป10 บาทเนี่ยก็ถือว่ายังดีกว่าการที่มันกินไปแบบโอ้โหหลายร้อยแล้วนะ ขึ้นคูณตรงนี้แต่กี่ตัวก็ขึ้นคูณตามนั้นนะเนี่ยคือฟีเจอร์หลักๆที่ผมชอบนะ คือถ้าแบบแตกทั้งแถวรวมกันหลายๆรอบเนี่ยคอมโบมาบ่อยๆเนี่ย บอกเลยว่ามันแน่นอนนะฮะคือบวกคูณกันละนาวแน่นอนนะ เนี่ยเห็นปะ เรียบร้อยไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังเงียบๆอยู่ มาแล้วฮะ7 บาท ตอนนี้เนี่ยไหลลงยับแล้วนะ คูณ3อะ อุ้ยตัวนี้แหละตัวแพงเรียบร้อยได้มาเร็ว20ลงมาต่อตัวอะไรคอมโบไม่มีอีกแล้วทุกคน เฮ้ยไม่จ่ายแค่แรกๆกว่าหลังๆมาเริ่มเงียบแล้วนะ จะเข้า free game หรือเปล่าอะ แค่ช่องเดียวเท่านั้นอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นโอ้ไม่เข้า <coughs> ตอนนี้อย่าว่า free game แล้วนะคอมโบนอกแม่งยังไม่ออกเลยตอนนี้ หวังพึ่งยากแล้วแหละ free game 6 บาทเอง เอ้ย เอาดิระดับ2ดาวมา400 บาทสวยงามดอกนี้จ่ายมาต่อหรือเปล่า
ต้องอย่างนั้น
มาแล้วเว้ยมันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นนะ ขึ้นคูณมาแต่ว่ายังไม่สุดฮะ ตอนนี้ถือว่าได้กำไรดีอยู่นะ ระดับ1ดาวไปเรียบร้อยตรงนี้2ดาวมาตัวสวยๆมาอีกแน่นอนแน่นอนแน่นอนเรียบร้อยตรงนี้มาอีก50คูณ700บาทสวยงามเข้า combo อีก สวย1,025 บาท ถือว่ามาแรงเหมือนกันนะ สวย โอเคโอเค800แล้วลงตรงนี้12ก็ไป6บาทโอ้ยกูมาลุ้น combo อะไรกันอย่างนี้เนี่ยแล้วเรียบร้อยคูณ14เข้าไป63บาท สวยๆหลอมๆไป10ตรงนี้มาดีก็ย้ำก่อนนะถ้ามาดีก็จอดแวะก่อนถ้าไม่แวะเนี่ยบอกเลยว่าไปแวะ bet อื่นเนี่ยกลัวจะตายเหมือน bet 20เมื่อกี้1,165 บาทสวย ไปดูนะปั่นเพื่อนๆยาวๆไป ไม่ต้องไปซีเรียสกันมากนะลูกนะ ไม่จ่ายก็เปลี่ยน bet จ่ายก็ย้ำแค่นั้นเอง เราลองปรับเปลี่ยน bet กันบ้างดีกว่าไม่ใช่ว่าเล่นแต่ bet เดียวมัน เขาเรียกว่า มันจะย้ำเกินไปแล้วมันจะไม่แตกกันตรงนะ คืออาจจะไหล bet อื่นแล้ววกกลับมาค่อยกดใหม่ก็ได้ตรงนะ ไม่จำเป็นต้องไปย้ำ bet เดิมซ้ำๆมาจนแบบโอ้แม่งกดจนมันจะไม่แตกเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ร่วน คือลองเปลี่ยน bet ขยับ bet หลาย bet กันบ้างนะ จะไล่จากต่ำไปสูงหรือสูงไปต่ำก็ได้อันนี้แล้วแต่ทุกนะแต่ว่า ไม่ค่อย work กับเทคนิคที่บอกว่าให้ไล่จากสูงไปต่ำเนี่ยคือมันไล่กินจาก bet สูงๆเนี่ย แล้วไปหาแบบ bet ต่ำๆเนี่ย combo แตกออกมามันจะไม่คุ้มกับตังค์นะทุกนะไม่คุ้มกับตังค์ที่เราเสียไปเนาะ free game ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมอะ กินไปกี่ร้อยละ free game อีกตัวนึง ไม่มาจริงๆนะทุกคนนะแข็งจัดเลยฮะ อ้าวเฮ้ย อ๋อเข้าใจแล้วนคือมันเป็นสัญญาณ บอกว่ามันจะเข้า free game แต่ว่าอุ้ยนี่เราเล่น bet 30แล้วนะเข้า free game ไปแล้ว มาดูวันนี้จะไปจบที่เท่าไหร่ free game ไป30นะในเกมใหม่ด้วยนะทุกนะวัดใจไปเลยดีกว่าว่าแม่ง bet สูง free game เนี่ยของเกมใหม่เนี่ยมันจะไปสักแค่ไหนอยากจะรู้จริงๆอุ้ย จริงไม่จริงไม่รู้แต่ตอนนี้800หน่อๆเนี่ยเห็นอยู่คาตาแล้วนะ
เยี่ยมเลย
เนี่ย800 combo ร่างนะทุกนะอยู่นะ 850.50 สตางค์เนาะ โอ้โหคูณ15แค่คูณไม่ลดลงนะแล้วมันบวกขึ้นได้เรื่อยๆแล้วบวกหลายตัวด้วยนะบวก3แถวนี่คือเยอะนะทุกนะ ถ้าเป็นมาจองเนี่ยก็จะมีแค่2 4 6 8 แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือคูณมันขึ้นได้รัวๆแล้วนะโอ้ย1,800ไปแล้วตรงนี้ทะลุไปแล้วฮะ 3,700เอาดิ
เยี่ยมเลย
ผมว่ายังไปต่อได้อยู่ทุกคนนะเดี๋ยวรอดูคอมโบก่อนแล้วกัน37 35 40นะเลขสวยฮะ เอาไว้ลงคูณ32อุ้ยถ้ามีตัวแพงๆดีๆสักตัวน้องนะคูณ32เนี่ยขอคอมโบรอบเดียวเท่านั้นแหละเรียบร้อยฮะเก้าเว้ย1,800เลยเหรอ สวยฮะมันตรงนี้ทะลุเข้าไปที่ 3,000 กว่าบาทแล้วโดนคูณ40เข้าไป700กว่าบาท 3,771 บาทแล้วโดนตอนนี้ 1,900หน่อๆดอกนี้เป็นคอมโบที่น่าจะแรงที่สุดแล้วนะ ก็เหลือหมุนเดียวหมุนสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ว
ต้องอย่างนั้น
ไม่จ่าย ตกไปที่ 3,700 สำหรับฟรีเกมรอบนี้แต่ว่าเรายังไม่เลิกทุกคนเรายังเล่นกันต่อ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ลอง auto 10แล้วกันถ้า auto 10ไม่มาก็เดี๋ยวเปลี่ยน bet แล้วกันนะ ก็ combo ขนาดนี้นี่คุ้มมากละ ต้องค่อยๆไล่ bet น้อยๆไปทุกคน หลังๆไม่มาก็เป็นปกติของมันแล้วแหละนะที่จะมาหรือไม่มา bet 30อ้าวทุกคนนะไปเจอกัน bet 20ดีกว่า combo เริ่มไม่ออกละ นะมันจะมีจ่ายกับไม่จ่ายมันเป็นเรื่องธรรมดาของมันนะ เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไหล bet หนีให้ทันให้ได้นะ เนี่ยจาก 5,000 กว่าตรงนี้ลงมาเหลือ 4,900 ละ เฮ้ย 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 ลูกโป่งว่ะอู้คูณ5ถ้าตะกี้เป็นคูณ32นะบอกเลยว่าหมื่นแตกแน่ๆแล้วนะวันนี้ แต่ไม่เป็นไร combo ยังมาเรื่อยๆอยู่อุ้ยเรียบร้อยนี่แหละตัวที่ผมรออยู่รู้นะ800แต่แม่งตะกี้จ่ายแพงกว่านะจริงลูกโป่งจ่ายแพงกว่าโดน คือลูกโป่งมันเยอะด้วยแหละ 2,376 บาทอู้ มาจัดเลยแล้วนะ ไปกันต่อ auto ยังไม่หมด จะปิดหรือเปิดเทอร์โบดีแล้วนะเปิดแล้วกันเปิดแล้วกันเพราะว่ากลัวหน้ากระดานมันจะลงช้าเกินไปแล้วแบบทุกคนรอกันมันจะน่าเบื่อแล้วนะแต่ผมเป็นคนที่หลังๆมานี่แม่งเริ่มไม่ถูกกับเขาเรียกว่าการ ปิดเทอร์โบนะปกติเนี่ยจะปิดตลอดแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเปิดดีกว่า combo มันลงเร็วแล้วก็กดมันมือดีแล้วนะ ตรงนี้ยังเก้ๆกังๆอยู่กับ 6,000 กว่าบาทแล้วนะถือว่าสูงนะทุนเราน้อยมากนะจริงๆ แต่ว่าจังหวะมันได้พอดีแล้วนะจังหวะมันได้ตรง free game bet 30แหละ ถ้ามันไม่เข้าอ่ะเราก็อยู่แค่ประมาณพันกว่าๆหลักพันนะรุ่นหลักพันแบบกว่าๆไม่ได้เยอะขนาดนี้นะน้องนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเข้า free game จ่ายดีด้วย combo นอกถือว่าก็ไล่ๆกันมาได้อยู่ มันก็เลยทำให้ combo เนี่ยมันไหลขึ้นไปเรื่อยๆฮะ คือปกติเนี่ยเราเล่นกันประมาณนี้เนี่ยเราหยุดกันไปแล้วเราถอย bet แล้วนะน้องนะแต่ว่าผมยังฝืนกดไงเมื่อกี้ที่งงๆกับ free game พวกนะ อ๋อคือเข้าใจแล้วว่ามันเป็นสัญญาณที่ใกล้จะเข้า free game นั่นเองนะเนี่ยนะ scatter มาบ่อยๆอย่างเงี้ยนะมีโอกาส ไม่น่าจะมาแล้วนะ bet ไหนก็ เริ่มเงียบละ แล้วได้อยู่นะคูณ8โอ้ยสวย โอ้โห 8,000 ร่วน
สุดๆไปเลย
combo แม่งสุดจริงรอบนี้ยอมแล้วสำหรับสงกรานต์นะทุกนะ ลองไปจัดกันดูได้แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ตามตัวกลุ่มกันดีกว่าอย่าไปแบบผีผามเล่นกันเองเล่นแบบเฮ้ยแม่งกูอยากเล่นอ่ะกูจะเล่นเวลานี้เลยเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ work นะนะแบบนั้นนะ แนะนำว่าให้รอเวลาตากันแตกของตัวกลุ่มมาดีกว่าแล้วค่อยไปตรงไปตามแล้วกันนะ ก็วันนี้เดี๋ยวลองพยายามปั่นได้ขึ้นหมื่นแล้วกันไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าโดนคูณตรงนี้โอ้ยอย่างเยอะเลยเรียบร้อยก่อนสักตัวหนึ่ง550 บาทเข้าไปดอกนี้มี combo ต่อเป็นลูกโป่งโดนเข้าไปคูณ14 35 บาท อ้าวโอ้50 ตังค์มันจะได้กี่บาทวะเนี่ย8 บาทเอาก็เอาวะ เรียบร้อย360 บาทอุ้ยอีก800ทุกคน เอาดิมันจะขึ้นหรือเปล่าขอให้มันขึ้นแล้วกันวันนี้นะ คือถ้าขึ้นได้ก็โอเคขึ้นได้ก็ work แล้วทุกนะ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยปัญหามาแน่ๆนั่นไง พอพูดปุ๊บเราเป็นอย่างนี้ตลอดด้วย combo แต่ bet ที่10เนี่ยผมขอข้ามแล้วนะรู้สึกว่าจะไม่มานะหรือไม่ก็ถ้าจะเล่น bet ที่10เนี่ยผมจะ auto ก่อน10 ทีแล้วก็เดี๋ยวกดมือแล้วกันเน้นเป็นกดมือแล้วกัน auto bet 20เนี่ยรู้สึกว่าเล่นไปไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ฮะสำหรับ bet 20นะยังจ่ายไม่ดีเนาะถ้านับในแบบการเล่นจริงๆนะ bet 10ยังจ่ายยังดูดีกว่าแล้วนะ เอา bet 20แล้วกัน auto 10ไป เดี๋ยวเราไปเน้นกดมือแล้วกันนะ bet 20เนาะ
เย้
859 บาททุกคน ทำไมน้อยเลยนะ หลังนี่เริ่มออกมาดีเหมือนกันฮะ เรียบร้อยจบไปสวยๆเลยรอบนี้ทะลุขึ้นหมื่นไปแล้วทุกคน โอ้ย ปั่นกันแบบยาวนานมาก อันนั้นขึ้นหมื่นแล้วก็ลง กดมือต่อแล้วนะ มันเหลือกดมืออยู่ ลุ้นดวง combo จะออกหรือเปล่าแต่ free game วันนี้เนี่ยเห็นอยู่รอบเดียวทุกคน ประมาณ2รอบถึงไหมฮะจำไม่ได้ทุกคนแต่ว่า มันน้อยอะน้อยมากจริงๆวันนี้เข้า free game แบบ ทุลักทุเลฮะ combo นอกเนี่ยพาเราแตะขึ้นหมื่นเรียบร้อยแล้วนะ แต่หลังๆ combo เริ่มไม่ออกแล้ว หรือว่ามันเป็นตรง bet 20แล้วนะผมลองเล่น bet 10ดูไหม bet 10มันน่าจะช่วยได้นะ ถ้า combo มันยังอยู่นะ ไม่ออกเลยแล้วนะโอ้ยเอา free game เข้าให้หน่อยเว้ยโอ้ scatter ตัวเดียวนี่หว่าอีกตัวเป็นวายมองผิดด้วยนะ โอ้โหไม่ออกว่ะ เรียบร้อยคูณเยอะนะน่ะเอ้ยโอ้ยคูณ10 1,500เรียบร้อยทุกคนพอประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะลงไปกว่านี้อีก เอามันอยู่สวยๆอยู่หลักหมื่นประมาณนี้แหละดีแล้วนนนะก็ถือว่าปั่นนานเหมือนกันกว่าจะขึ้นมาขนาดนี้นะจาก bet
สุดๆไปเลย
bet น้อยมากนะ bet ที่เราเล่นกันอะ แต่ว่าก็มาค้างเติ่งกันอยู่ bet สูงนี่แหละรู้นะถือว่าสวยมากๆคนก็ถ้าใครที่อยากไปดูตากันแตกหรือไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะก็จะมีตัวกลุ่มวัฒนธรรมเนาะให้ทุกคนได้ไปตามเวลาการแตกกันนะครับผมเลือกเล่นได้ด้วยตัวเองเลยนะไม่ต้องรอคนอื่นนะ ก็ยังไงฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมไปกดกันได้นะตรงคอมเมนต์นะรู้นะไปกดตรงคอมเมนต์เลยง่ายๆสบายๆรู้นะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม